มึงรู้ว่าไม่ลอยผมเห็นตั้งไกวร่องก้อนกาอยู่เตมอยายแม่กูตุกตายอยู่ที่ไอ้บ้า ตอนนี้แต่งงานปลื้อกับป่าใจละเมียผมดันแลทำปาบก้อนอันหัวโลกมันที่มาอยู่นั้น
ให้ตั้มออกเรื่องของลุยอย่างมึงอันนี้
เราโยนหน้าเตปาลิต เมียนู่นน่ะก็จัดจำนาย
ให้ใจไม่จ้วงตัวอย่างหนาไม่
ใจไม่โจของผมใกล้ปันคาเทศไม่ใช่ใกล้ปืนเมือง ใจโจก็ต้องย่างในรถทิพล้อนู่นนะ
โบยตายแล้วใกล้ปั่นกาเจแต่งงานกับจ้านคือเด็กจะน่ากันแก่อยู่ กูเจ้ายี่อยู่ซ้ำรอบแบบนี้แต่กูนึกว่าติดม่อนกูเลย คนเปรตได้ใกล้ดักเต่ารอดน้ำแกงก็ไม่ได้
รถน้ำแกงกันรถจากใกล้มุกแล้ว
ก็มีย้ายกันเต่าได้แล้ว แต่เต้นก้อยจำไว้นะพี่ปุ่นนะจะได้กับป่าใจป่าหนูต่อไปกูเจอรถเบนซ์เลยกับมึงกูตุ้ยน้ำลายใจนั่นหรอกไม่เตียวต่ำเปรตไรโยกับมาจำก้าวเหลืองไรหัวพวกแป้งว่าได้มาจากว่าไม่ได้ติดตามไม่ได้กูปวดได้แรกได้หัวกูได้ตักไปว่าได้มาจากที่งอไปอเปรตแล้วมาติด
โอ้ มาปากแกบ
โยก็ไม่ใจตูราแล้วกับเราเตรียมโยจำดูแลเตรียมเปรตก็เปอ ปิดกับแรกได้กันไม่ คนยิ่งเราได้พ่วงกับไม่ปิดกับติดจานดาวเทียมมัน แรกๆและจ้องรอยเลือดจอง พอคนตกทางห้ากันจุนชาติ แต่แรกแก่นได้เจ้าว่าปฏิบัติดูแลเรา เตรียมโยมันพี่ แรกได้กันไม่หนูผีกับน้องผีกับน้องพอเดือนตีจ้องเรากับจู้ พอนานๆกูกับมึงทีนี้ นี่ปันนันเป้คนใจเห็นเวลางงเวลาอีได้เวลาไม่เลยก็ไม่จำตูราได้
โบนังแกลำพวงจอกตายได้แล้วนั่นชอบมาก็จริงกูเลย
โยอยากกูปฏิ ได้พวกบาบาแหลมเหนื่อย ได้กับเราเตะเด็กแกนได้รู้จะว่าไปไหนต้องป่าเมียกันเมียไม่ไปกันก็หาไปไหม เตรียมโยไว้แล้วพอตัดเครื่องรถพอคุยขึ้นกรวมกันก็หล่อเบนมันก็ไม่ล่มก็ตายห้องขึ้นมา
นกแล้วปะเนี่ย
เตะเด็กตุกกูไปเตียวเตียวแนะนำก็รอดด้น เมียเราเวะเมียเรา เล่ตันที่นางตายเมียพ่อม เตรียมโยเปื่อนตามตุกไก่ละเด่นอย่าเปื่อนเออวะ เปรตอยู่ปะนั้น คนใจ เด็กได้กันไม่ใจทำไมได้ก็ร้อยเป็นนี่คน
ตอนนี้นายกเทศ ให้แกบวชกีตาร์เนี่ย
ไม่ใช่เตชนะธรรม เตชะบานไว้ เพราะฉะนั้นอย่าร้อย
ก็ตรวจนะไปลอง
ไม่ปลื้อเราไปรองกัน ให้ตัวนั่งนู้นเจอไรอ่ะ ยืนมุกมันห่วงจางอยู่ คนเปรตไร เจอได้ไหมล่ะ เจอได้ กูปูนเตืองทุบัน มันได้ตายตันแล้ว รู้จักกันนะว่ากูใกล้ปักปัวกูปลานุ เป็นแบ่งไม่ใจปลาธรรมดาเว้ย ไปในฐานลอมกันแล้วกันเลย ในยามแต่ปองปองเนี่ยนึกว่าเบียร์นะ รู้จักกันแล้วคุยรอบเป้า กูนี่แหละปูนจากจุบัน อย่าร้อย ไอตัวลังอันโยมันนอกเหียกัน เจอได้อะเปล่าเต็งจันโอจ้า ตกใจใกล้อดเลยกู มานั่งลังเปือนกว่าป้ากินรอบวงมึงนะ กูไปไม่ก้าวเลย เล่าแปรปลาไหลคืนนั้น ปิด นะ
ผมก็โทษไปลองนาผมปิดไปแล้ว
ไม่ปลื้อหรอกมา กับมึงกูไม่ตื้อเราพี่น้องกัน นะ
ครับ
ผม
เตือนไม่โกรธ
ไม่โกรธกูเคลียร์ได้ตัวลังดู นั่งรถเครื่องนี่ใจหนังเฉยๆใช่ไหมได้ตั้งบอกคนขับมั้ง ใช่ไหมบอกคนขับมั้งไว้จนคน มันแหลมเกี่ยวหน้ากับกู กูหนังจุยจุย พออย่าพูดแบบนั้น ใช่ไหมได้ตั้งถ้ามึงบอกตั้งน้องบ่าวนี้ไม่ใจจนกู
จริงครับนี่ผมไม่เห็นตังเลยที่มันไม่บอกเราผมในจนเตือน
เนี่ยมึงคนขับรถได้ใจมึงไม่แล่ตั้งเอง
ผมขับรถมันต้องเล่เก็บไม่นะ ความเร็วเกินตำรวจจับ
ทีหลังมึงแล่ตั้งแต่กูแล่เก็บไม่ให้เอง